ขอแสดงความยินดีกับ1 ล้านวิวในเวลา2 วัน
อย่างรวดเร็ว
ขอบคุณมากครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก
อืม
เร็วมากจริงๆครับผมขอบคุณ
มันเวอร์ไปไหมมันเวอร์
มันเวอร์มากมันปังปุริเย่มากครับผมเอาตรงขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนจริงๆนะครับที่ให้การสนับสนุนเพลง Take It Off อย่างดีนะครับผม
ฉลองไปยัง
ตั้งใจมากตั้งใจมากเพลงนี้
ฉลองไปหรือยังคะฉลอง2ล้าน
ได้ฉลองไหม
โห2 ล้านหนึ่งยังไม่ได้ฉลองเลยครับผมอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้
อ่าเราวันนี้มันมีอีเวนต์ใหญ่เกรียงไกร
หลังจบงานใช่ครับผม ก็เดี๋ยววันนี้มีอีเวนต์ไอคอนสยามครับเป็นอีเวนต์แรกของพวกเรา Jasper นะครับผมก็ตั้งใจมาก
ดูแบบว่ามันเข้ากับสถานการณ์มากเลยอ่ะมันเป็นแบบว่าสงกรานต์
ๆครับผม
Take It Off เอ้ยมัน
เออเนอะ
เออ
ใช่ไหม
เราก็ต้องพากันถอดให้มันแบบ
ใช่ไหม ตอนแรกไม่ได้คิดแต่พอไปฟังไปฟังมาเฮ้ยเข้ากับสถานการณ์อะ
อ่าเตรียมอะไรวันนี้เตรียมอะไรพูดเลย
summer นะเราต้องเจอกับอากาศร้อนใช่ไหมแต่พวกเราไม่กลัวเลยครับเพราะว่า
อ่า
Jasper ร้อนกว่าครับ เอางี้
แสดงว่าวันนี้ก็คือเวทีแบบว่าเดือดแน่นอน
ครับผมก็อยากฝากติดตามครับผมบอกเลยว่าพวกเราตั้งใจซ้อมจริงๆครับผม
คิดว่าแบบว่าจุดเด่นสุดๆของ Jasper เราคืออะไร
หน้าตาครับผม
อ่า
เอ้ยเอ้ย
อันนี้
ตอบแบบมั่นใจ
ก็ไม่มีใครเถียง
มันก็เห็นเห็นกันอยู่ไง
<laughs> ไม่ผมว่าจุดเด่นของพวกเรานะครับคือเคมีที่มันลงตัวกันครับผมรู้สึกว่าชอบวงนี้อย่างหนึ่งคือเวลาเต้นแล้วสี่คนเนี้ย ลายเต้นไม่เหมือนกันสักคนเลยแต่ว่าผมรู้สึกว่าเป็นการไม่เหมือนที่ลงตัวมากๆพอมารวมอยู่ด้วยกันแล้วมันเกิด
อืม
magical บางอย่างที่ทำให้ มันดู perfect อะครับผมอะไรอย่างนั้นใช่
พอมารวมกันแล้วคือเต้นก็คือเต็มเว่ทีสุดๆ
ใช ใช่ครับผมทั้งเรื่องเต้นทั้งเรื่องแบบเคมีในการพูดคุยของพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนิทกันเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเพราะอะไรมันเพราะอะไรอ่ะมันเพราะเคมีอะไรมันถึงแบบว่าทะลุอะไรกันขนาดนี้
หรือเรามีจุดเราจุดมุ่งหมายเดียวกันงี้ไหมใช่ไหม
ก็เป็นไปได้ครับผมว่า
อืม
สิ่งที่ทำให้เราสนิทกันเร็วสุดน่าจะเป็น ความตั้งใจที่เหมือนกัน
อืม
อ่ะเหมือนเราพยายามจะไปสู่จุดเป้าหมายนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม มันก็เลยเหมือนต้องจับมือกันพากันไป
อืม
มันก็เลยอาจจะสนิทกันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มีแบบมีคุยกันไหมแบบมีแบบเอ้ยผมอยากได้แบบนี้พี่อยากได้แบบนั้นมีการแบบเถียงเถียงกันไหม
มีคุยกันตลอดครับผมเอาจริงๆก็อย่างพี่ปอนเนี่ยก็จะมีพูดตลอดว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยววงเราต้องคุยกันหน่อยแล้วนะเดี๋ยวมันจะมีคำนี้เดี๋ยวว
อ่าอ่าต้องคุยกันหน่อย
คุยกันหน่อยแล้วนะ
งเราต้องคุยกันหน่อยแล้วนะใช่แต่มันเอาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงหรอกมันก็คือการปรับความเข้าใจกันเนี่ยแหละครับผมมันเหมือนการคุยเพื่อหาตรงกลางในการทำงานร่วมกันเพราะว่าแน่นอนว่าสี่คนสไตล์นิสัยไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
แล้วอ่ะ
แต่นอกจากนิสัยแล้วคือเหมือนกับแล้วสไตล์การเต้นเหรอเพราะแต่ละคนก็คือเต้นเดือดกันมาหมดเลย
ครับ
เออ
เออเป็นสายเต้นเดือดเลยเป็นยังไงบ้างพอต้องมาแบบว่ามาเป็นให้มันเป็นทีมให้ได้
ผม ใช่ ก็ต้องมาหาตรงกลางครับผมต่างคนต่างมีสไตล์การเต้นที่ไม่เหมือนกันนะแบบมีพื้นฐานที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้พอมาจับมาอยู่ตรงกลางต้องเต้นด้วยกันมันก็ต้องมีลายตรงกลางที่เหมือนกัน
เออ
ที่ให้มันไปด้วยกันได้ผมว่าข้อดีของวงนี้ที่ผมบอกไปก็คือสี่คนลายเต้นไม่ค่อยเหมือนกันเลยแต่ แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆแล้วผมชอบตรงนี้มากๆเลย
มันคือเสน่ห์นะจริงๆมันถือว่าเป็นเสน่ห์นะ
ผมชอบตรงนี้มากๆเลยแบบเวลาดูคลิปเต้นรวมกันทีไรแล้วหุยพี่มันเท่เนาะอะไรอย่างเงี้ยหันไปบอกพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช่ไหมแต่จริงๆแล้วคือพวกเราใส่เต้นแบบเต้นเก่งแหละเดี๋ยวเราได้มีโอกาสเห็น
ครับผม
Jasper ขึ้นเวทีเต้นรวมกันแน่นอนแต่ทีนี้ถ้าเป็น
ครับ
stage battle กันล่ะ
เออ
Stage Battle เห
เออเรา
เคยได้
รอ
จะจับคู่ battle กันยังไง
มองไว้บ้างไหมว่าแบบมันต้องมีสักโอกาสหนึ่งแหละที่เราอาจจะต้อง battle กัน
เอออาจจะลองแบบ battle ดูเพื่อความมันอะไรอย่างเงี้ย
Battle เหรอ
ใช่
เออเพราะสี่คนไม่ธรรมดาทั้งคู่
Battle โอ้โห ก็คือจับมาฆ่ากันเองเลยอะไรอย่างงี้
ลองจับ battle เพื่อความเดือดของเวที
อื้อหือผมว่า พี่จุงนี่น่าจะกินขาด
เออ battle กับใครดี
เอ อ
battle กับใครดีจุงเนี่ย
พี่จุง พี่จุงผมให้พี่อู๋เลยเพราะว่าเป็นสายเซ็กซี่อยู่เหมือน
อ่าแล้ว
กันเออ
battle แบบนั้นเลย
พี่จุงนี่เก่งเรื่องเลื้อยอยู่แล้วเฮ้ยพี่อู๋นี่เขาก็เซ็กซี่ขยี้ใจเฮ้ย
เออ
แล้วเราล่ะ
เราเป็นเด็กน้อยครับน่ารักครับผม
แสดงว่าเราจะจับคู่ battle กับพี่ปอนแล้วแน่นอน
เออ
เราจะ
ก็
battle กันยังไงดีสไตล์ไหนดี
เรามันพี่น้องสาย lean ไง
เออเราต้อง
เราก็มา battle ความ lean กันหน่อยดีกว่าอะไรอย่างงี้
นี่
stage นี้ไม่มีเสื้อ
เออแล้วไหนบอ
อย่างเงี้ยเหรอ stage
เอ้ย
กว่าเราเป็นเด็กน้อย
นี้ไม่มีเสื้ออย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ไหนบอกว่าเราเป็นเด็กน้อย
ก็เป็นเด็กน้อยที่โตแล้ว
โอ้ยแต่เราโปโป้นะ
โตแล้วเด็กน้อยคนนี้โตพอที่จะเป็นแฟนพี่ได้ยังครับเออ เอาสิ
มองกล้อง
เอ อ
แล้วมัมหมี่จะอยู่ยังไงหนูลูก
มัมมี่ ผมไม่รับมัมมี่ครับวันนี้เออ
เออ เป็นไง
มามีขอ confirm นิดนึงลูกว่าเวทีนี้ไม่มีเสื้อใช่ไหม battle เวทีนี้
เออ battle ต้องไม่มีเสื้อเท่านั้น
ก็ดูแล้วแต่ความร้อนนะผมแล้วแต่ความร้อนของเวทีนั้นถ้าร้อนมากก็อาจจะถอดเสื้อออกเลยอะไรอย่างนั้น
รบกวนสปอนของเวทีกลางแจ้งเลยอย่างงี้ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
ก็จะได้ฮอตแน่
จะได้ร้อนได้อ่ะเดี๋ยวเรารอดูอ่ะทีนี้
อ่าใช่ ครับผม
สำหรับแล้วก็คือวันนี้คือยังไงนะวันนี้ออกสื่อออกงานโชว์ stage แรกก็คือทำผมใหม่มาเลย
ใช
ๆน่ี่ undercut เป็นไง
เอ้ย
ขัดใจพี่สาวไปจำนวนมากนะตรงนี้
เอ้ยนะชอบกันไหมครับชอบไหม
นี
ชอบไหม
่
ถาม
ลองตอบดู
ชอบ
มามีชอบไหม
มามีชอบไหมครับผม
อ้าวไหนบอกไม่มีมาหมี
เอ้ย แฟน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 ทุกคนชอบไหมครับผม
อ่ะแต่เรา
<laughs> โอ้ยเขิน
เออไม่
ลอง
เขิน
เขินเออ
ให้ซานต้าแบบว่า ขยี้ใจแฟนๆสาวๆทุกโพลว่าเย็นนี้ต้องมาเจอกัน
ครับผมก็เย็นนี้นะครับผมงานที่ไอคอนสยามนะครับผมก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันนะครับผมเป็นงานแรกของโปรเจกต์ Jasper เลยนะครับไม่ใช่ไม่มีโปรเจกต์แล้ว
จัสเปอร์
เป็นงานครับผมก็อยากฝากด้วยนะครับผมไอคอนสยามนะครับงานเย็นนี้นะครับก็ งานแรกของไม่มีโปรเจกต์แล้ว
ไม่มีบอกแล้วงานแรกของพวกเราจัสเปอร์ครับนี่ปะ
งับ
อืม
ครับฝากด้วยนะครับงานไอคอนสยามเย็นนี้นะครับ
เออ
ไม่มีโปรเจกต์แล้ว งานแรกของพวกเรา Jasper นะครับผม
อืม
เขาฝากด้วยนะครับผมบอกเลยว่าเวทีต้องเดือดแน่นอนนะครับ summer hot แค่ไหน Jasper hot กว่านั้นครับผมฝากด้วยครับ
เออโอเค เรียบร้อย insert แป๊บนึงนะลูก